MamyPoko
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องนะคะ พฤติกรรมของทารกนะคะ เมื่อกลับบ้านนะคะ หลังจากออกจากโรงพยาบาลไปคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็จะกลับมานะคะ บอกว่าทำไมลูกร้องไห้เยอะจังเลย ไม่เหมือนตอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ ตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะกินนมแล้วก็กลับไปนอนหลับนะ 2-3 ชั่วโมงก็ค่อยมาดูดทีหนึ่งแต่อยู่ที่บ้านขอกินตลอดเวลาวางปุ๊บก็จะร้องไห้นะคะ ไม่ได้แปลว่าลูกได้นมไม่พอนะคะ แต่เป็นเพราะว่ากลับบ้านไปเนี่ยจะมีสวิตช์เปิดนะคะ สวิตช์2สวิตช์สวิตช์ที่1นะคะก็คือสวิตช์อย่าวางชั้นนะคะ สวิตช์ที่2คือสวิตช์ขยับปากพร่ำเพรื่อ สวิตช์ที่1นะคะก็คือสวิตช์อย่าวางชั้นนะคะ มีเอาไว้เพื่อให้แม่สมัยมนุษย์ถ้ำไม่กล้าหนีออกนอกถ้ำแต่ในความเป็นจริงก็คือพอเราวางปุ๊บนะลูกเขาจะรู้ตัวทันทีว่าถูกวางนะคะ ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าธรรมชาติเตรียมพร้อมมาแล้วนะคะ ตอนอยู่ในท้องนะคะ ลูกมีการลอยตัวอยู่ในน้ำคร่ำตลอดเวลานะคะเขาก็จะเหมือนชาวเรือนะคะ ชินกับการเคลื่อนไหวตลอดเวลา พออยู่เฉยๆอยู่บนบกนิ่งๆ จะมีอาการคล้ายๆเมาบกนะจะรู้สึกว่าโคลงเคลงเขาก็เลยไม่ชอบนะคะ พอเรากลับมาแล้วอุ้มเขาพอเราอุ้มเขาขึ้นมาปุ๊บเขาก็เงียบแล้วนะคะ ส่วนสวิตช์การขยับปากตลอดเวลานะคะ ไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้นะว่าจะต้องให้นมนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะขอขยับพร่ำเพรื่อไว้ก่อน เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณแม่เนี่ยจะต้องหันกลับมาเจอเขาขยับปากเนี่ยบ่อยขนาดไหน โดยที่ระหว่างนั้นเนี่ยคุณแม่อาจจะหันไปทำงานบ้านทำอะไรต่างๆนะคะ ก็จะทำให้การได้กินนมเนี่ยแทนที่จะทุกๆ3ชั่วโมงเนี่ยจะถูกดึงเวลาออกไปอีก ธรรมชาติก็เลยฉลาดก็เลยต้องใส่สวิตช์ขยับปากพร่ำเพรื่อหลอกคุณแม่นั่นเองนะคะ ให้คุณแม่เอาเข้าเต้าตลอดเวลานะคะ เต้านมของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ผลิตตามการกระตุ้นนะถ้ากระตุ้นเยอะสร้างเยอะกระตุ้นน้อยสร้างน้อยนะถ้าเกิดเต้านมของคุณแม่เนี่ยถูกกระตุ้นตลอดเวลาทุกชั่วโมงเลยนะคะ การผลิตน้ำนมก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นตามลำดับ ในที่สุดปริมาณน้ำนมก็จะมากพอ แล้วจะทำให้เวลาที่เขาดูดนมในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะสามารถนะหลับได้นานขึ้นนะคะ จะกลายเป็นทุก 2-3 ชั่วโมงได้เอง แต่ว่าระยะเวลาตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาก็คืออาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์ ช่วงแรกเนี่ยคุณแม่ต้องปรับตัว ตามลูกไปก่อนนะคะก็คือเวลาให้นมนะคุณแม่สามารถนะคะผ่อนคลายไปด้วยให้นมไปด้วยดูทีวีไปด้วยนะคะให้นมไปด้วยนอนหลับไปด้วยหลับไปพร้อมๆกับลูกเลยเพื่อการกระตุ้นนมนะคะแต่ในสุดเมื่อลูกโตขึ้นเขาเริ่มปรับตัวกับโลกใบใหม่ได้แล้วนะคะสวิตช์ที่ว่าอย่าวางชั้นสวิตช์ขยับปากพร่ำเพรื่อเขาก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะตื่นมาดูดนมตามเวลาได้เอง กรณีที่เราจะทราบว่าลูกได้นมพอหรือไม่พอนะคะให้ดูจากปริมาณอุจจาระและปัสสาวะก็คือใน 24 ชั่วโมงเนี่ยลูกควรจะอุจจาระเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 ครั้งนะคะโดยที่คำว่า 1 ครั้งเนี่ยก็คือใหญ่นะคะมีพื้นที่เท่ากับแกนของกระดาษชำระอันนี้เรียกว่า 1 ครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าบางครั้งเนี่ยเด็กอึออกมาอุจจาระออกมาครั้งหนึ่งเนี่ยกองใหญ่เลยเราก็ดูว่าประมาณกี่แกนกระดาษทิชชู่นะคะถ้าได้2แกนแปลว่าใช้ได้แล้วถ้า4ครั้งขึ้นไปเนี่ยเรียกว่า overfeeding หรือว่ากินมากเกินไปแล้วนะคะเพราะว่าคุณแม่เห็นลูกร้องขยับปากตลอดเวลาก็เลยเอาเข้าเต้าตลอดเวลางั้นก็เบรกเรื่องการกินได้นะคะกล่าวโดยสรุปนะคะเวลาที่ลูกร้องไห้เราก็ควรจะดูว่าเป็นจากสาเหตุอะไรนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าต้องการให้อุ้มนะคะอาจจะเป็นเพราะเหงาปากนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะปวดท้องนะคะอุจจาระปัสสาวะเลอะหรือเปล่านะคะการที่เราจะบอกว่าลูกได้ปริมาณนมเพียงพอหรือไม่เพียงพอให้ดูจากจำนวนของอุจจาระและปัสสาวะค่ะ
MamyPoko
ผิวหนูหนูวัยแรกเกิดบอบบางมากนะ ก็ต้องดูแลอย่างอ่อนโยนสุดๆ ด้วย Extra Dry Strip Pad ที่ MamyPoko พัฒนาใหม่ให้มีแนวดูดความเปียกชื้น ลงรวดเร็ว ฉี่แทบไม่สัมผัสผิวหนูแม้หลายครั้ง ผิวหน้ายังแห้งสุดๆ แห้งสบาย นุ่มลื่นเลย
จะดูแลผิวหนูให้ดีที่สุดนะ
MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมเปื้อน
แบบะ